สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ มีอะไรแปลกใหม่แปลกไปบ้างคะ ร้านเขตซี่ตำยั่วๆจะอยู่ด้านนี้นะคะ ร้านนู้นจะเป็นร้านกาแฟนมสดนะคะ หลายๆอย่างเลยนะคะ พี่สาวนะคะจะมาขายด้วยนะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะไปซื้อไฟมาใส่นะคะ <laughs> แบบนี้นะคะ มันเลิศนะคะ บอกเลยค่ะ เห็นไหมคะกำลังเริ่มแล้วนะคะ กำลังเริ่มกำลังเริ่มค่ะ FC นะคะ กำลังเริ่มจ้า ปู่นาคพญานาคก็ ย้ายท่านไปอยู่ตรงกลางแล้วนะคะ ทรัพย์จะได้ไหลเข้าบ้านนะคะ ตรงนี้อาจจะตันกระจกนะคะ <laughs> ก็ นะคะ จ้า เสียงก็ผู้ชายนะเสียงก็ผู้หญิงอยู่ดีแหละ <laughs> เสียงก็ผู้หญิงอยู่ ที่ว่าเสียงก็ผู้ชายจริงไง <laughs> โอ๊ยผมว่าศูนย์เถอะเนาะ ด่าเสียงคือผู้ชายพะนะ สวัสดีค่ะ เด็กน้อยเดินผ่านไปก็เลยบอกว่าเสียงคือผู้ชายแท้พะนะ เห็นไหมทุกอย่างมันก็ต้องเป๊ะนะคะ เจ้าเฮ็ดหม่องสั้นบ้างแล้วหน่อยให้จะเสียบ้างเลยบ่ซ้ำนี่ขอยานจะได้ต่อออกไปจักหน่อยอยู่เด้
ว่างใส่
นี่แหละ
โอ้ยสิว่างอีหยังกระแจกกระดอ
บ้างอย่างแน่นี่
ฮะ เราสิว่างอีหยัง
แล้วแต่เร็วงามอยู่เฮ็ดเลิศอยู่เห็นบ่นั่นน่ะ ยิ่ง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 ใส่ตรงนี้ สวัสดี FC ค่ะ เห็นไหมคะ
เราเดีว่าเอาเราเดีว่าเอาแค่นี้
มันเลยเป็นแมทชิ่งกันเนาะใหญ่เนาะ แมทชิ่งมากๆเลยนะคะ ทางด้านนี้นะคะ ก็จะ นี่ค่ะ เปิดไฟ เปิดไฟ ไฟ ถ้าสิบ่ได้ซื้อไฟหยดติหยดวุบวุบวุบ ไฟหยดลงวุบวุบวุบ ก๋วยเตี๋ยวตอนเย็นๆค่ะจะต้องให้ลูกๆมาเฝ้าร้านด้วยแบบมาเล่นพี่เอาผู้ชายมาเล่นพี่มาแรง ลูกเต้าเจ้าหลายเอิ้นมาเล่นพี่เลย
ก็ได้คือเขาอู้รถไฟ ไฟอีก
<laughs> เฝ้าตัวอ้าวเจ้าตัวเฝ้าเลยแหละเนาะเด็กน้อยมาเล่นพี่เนาะ เอาเด็กน้อยมาเล่นพี่เลย มาตรฐานมาตรฐานเลิศทุกอย่างต้องเป๊ะปังอลังเวอร์ อันนี้ก็เลิศเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมมันต้องเลิศต้องเป๊ะปังอลังเวอร์นะคะ
โปรโมท
นี่เห็นไหม
ตัว250
มีแต่250 250ให้ มันว่าอันนั้นเต
อ๋อแอลกอฮอล์มันลงว่ะ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวสิลบมันดอก
เอามันบอกเลขติดตรงไหน
แม่นสิคิดว่าจั่งซั้นล่ะ250เรียงกันเลยแหม250สวัสดีค่ะเห็นไหมคะ ด้านนู้นก็จะเป็นต่อไปมีหมดนะคะต่อไปคือเมนูอาหารของเราก็จะมีหมดนะคะกะชากาแฟกาแฟนะคะค่อยๆทำไปชากาแฟน้ำมะพร้าวปั่นมะพร้าวก็ซื้อมาไว้อีกแล้วมื้อนี้เพิ่นจะเอามาส่งขายทุกน้ำเลยบางเที่ยเราบ่มีอันนั้นเราบ่มีอันนี้เราขายไปนะคะสวัสดีค่ะ
ค่อยทำค่ะค่อยๆทำ กาแฟโบราณก็มีค่ะ
กาแฟโบราณก็มีแต่คนไม่โบราณนะคะส้มตำนะคะปลาเผาไก่ย่างขายซุอย่างนั่นล่ะ
ขายทุกอย่างค่ะอยากกินอะไร อยากกินอะไรมีหมดค่ะ
ไก่ย่างกินอะไรมีหมดค่ะนะคะ นี่นะคะ มันเลยเป็นดู matching ได้ดูงามเนาะอันนี้ก็เป็นร้านอันนี้มันเป็นผ่าออกมาเป็นของน้ำเนาะอันนี้ก็เป็นของอาหารนั่นสิเนาะอันนี้ก็เป็นข้างเข้าบ้านนั่นสิเนาะ ผู้ใดซ่อมประตูเป็นมันเห็นบ่นี่ประตู ห่างแล้วนั่น
อยู่บ่ เป็นรถแต่ว่าบ่เฮ็ดเฮียน
อิหยังก็บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด สวัสดีค่ะ นี่นะคะสวยงามมากๆเลยค่ะ จะลองเดี๋ยวสิลองย่างไปเบิ่งไกลๆเห็นไหมมันเลยเป็นแบบเลิศอยู่เดะ เห็นไหมคะเลิศมากๆเลยนะคะ เคซี่ตำยั่วๆ
ขนาดติ้งว่าหาหมองไม่เห็นผัดกะเพรานั่นเลยเด้อ
เอาอีหลีเด้บ่หม้องผัดกะเพราบ่ได้ยากครัวเลยค่ะ
ควรเลยเหรอ
แค่เราโพสต์แม่นไม่ต้องมาทำข้างหน้ากะเพราคืออาหารคือทำที่ครัวไปเลยค่ะ ทำครัวไปรับออเดอร์ค่ะแล้วก็ให้ส่งออเดอร์บ่ฮอดดกมาเจ๊หมวยขายของอยู่นี่บ่ฮอดดกมาให้เล็กน้อยผัดกะเพราจากกล่องจากกล่องก็คือรับออเดอร์ไปเลย50กะเพราขายละ50 50นะคะทุกวันนี้น่ะ นะคะ ขายกะเพราไม่ต้องยากยุ่งยากนะคะ นี่หม้องหั้นเราก็เอาของไว้ข้างล่างได้
ดอกเดียวดอกเดียวดอกเดียวได้
อีกแผ่นหนึ่งได้บ่นั่น
เบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่
แม่น
บ่เป็นหยัง
ก็ดีแล้ว
ตัดให้อ้าย
บ่ได้
ตัดให้
ดูแย่
ใส่อิหยังคือสิเก็บของทางใต้อยู่ไส
บ่ทันได้เฮ็ด
เออ
เดี๋ยวค่อยเฮ็ด
เฮ็ดจั่งใด
เอาสักหลัง
ได้แล้วได้แล้ว
บอกแล้วว่ามัดมันเห็นบ่มันพอๆมันซื้อมาสองมัด
ก็ไม่รู้
<laughs> อิหยังก็บ่รู้บ่รู้
แค่นี้มันก็ดูดีแล้วเด้อ
ถ้าดูดีแล้วลางเที่ยเจ้าเสี่ยงสวยเสี่ยงซามหมู่นั่นเด้เนาะ
แต่เขาจะ หลอดเข้าไปได้อยู่เลย
หม้อแหกแต่กระโปรงเที่ยเสี่ยงถ้วยเสี่ยง
ต้นไม้ต้นไม้
บ่ลางเที่ยเสี่ยงถ้วยเสี่ยงชาม
โอ้ยเดี๋ยวไปเก็บเรื่องใหม่
มันเขาก็บ่ได้มาลงไตแหมมันก็ต้องมีสั่น
เออมันสิมีซั้นก็ได้แล้วสิเอากล้วยอั่นด่างมาใส่ <laughs>
เฮ็ดทันมาใส่ให้
เออโอเคเฮ็ดสั้นมาเป็นตะแกรงดีกว่าเนาะ
เออสิเฮ็ดอันไปหาตะแกรง มาใส่นี่ อันนี้ก็สิปิด
ว่าใน
โอเค
มานี่
เลิศ
จังมาเฮ็ดใส่ข้างหน้า
matching กันแล้ว matching แล้วเลิศๆเนาะอันนี้ก็เป็นร้านน้ำเนาะ เห็นบ่เจ้าจะอย่ามาเอารูปฉันออกเด้อเพราะว่าฉันเป็นตัวแม่ จะแคร์เพื่อ
มาเอาลูกฉันออกเด้อ
นี่นะคะ
ถ่ายรูปไปให้น้องมาก่อน
เออนี่เจ้าของร้านว่าจั่งซี้เลิศคือหยังนี่อันนี้คือตลาดตอนเย็นๆนะคะ SC ก๋วยเตี๋ยวนี่ขายดีมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ matching อันนี้บ่เอาออกได้นี่อันต้นไม้นี่ไม่เอาออกเพราะว่ามันจะให้ดูแบบว่าเดี๋ยวมันจะ ให้มันดูเป็นธรรมชาติ
ยิงแล้วยิงเลยยิงแล้วยิงเลย
ยิ่งแล้วยิ่งเลย
พ่อ เอาไว้หั่นละ
ฝึกลูกๆดีเนาะ
ยิงดอกอีก
นี่ค่ะ นี่เคซี่ตา
เลือดไล่หูมันยังไล่บ่ถึงอยู่
<laughs>
ตก
เขากำลังฝึกเขากำลังฝึก วันนี้ก็บอกได้หน่อยบ่เฮาดงมากบดานอยู่นี่จ้ะเนาะ เจ้สิได้ซื้ออันทรายสอบหนึ่งปูนสอบหนึ่งเด้อ ได้ยินบ่ทรายสิได้ซื้อทรายสอบหนึ่งปูนสอบหนึ่ง นี่ เฮาสิอัดรูนี่ นี่ นี่เพราะว่าเห็นบ่นี่ข้อยอัดผู้เดียวเห็นบ่นี่นี่ข้อยอัดผู้เดียวเด้นี่ แม่น
คือเก่งแท้
เก่งเฮ็ดเป็นซุแนว
สอนผัวคนเป็นหยังงานปูนบ่เอา
เอาเราก็บ่มีกำลังเนาะ
งานปูนบ่เอาบ่
เดี๋ยวตอนนี้จะให้เขามาแก้อยู่นะตัวนี้น่ะ จะให้เขามาแก้จะให้เขาเอาเหล็กมาคัดกลางตัวนี้มันหย่นเพราะว่ามันยาวเกินไปเห็นไหมเห็นไหมตัวนี้เห็นไหมของฉันมันจะสั้นเห็นไหมของเขามันจะสั้นมันสิโอเคให้เขามาแก้ให้อยู่ผู้บ่าวบ่ยากดอก ฉันมองแป๊บเดียวว่าอันใดมันเป็นบ่เลิศซักกะปั๊บๆๆๆแต่ว่าสวยสีสวยเนาะส้มส้มน้ำตาลเข้ากับตัวนั้นเลย สวัสดีค่ะ
ง่ายๆก็ได้กลาง
<laughs> โรตีอยากกินเยอะแฮ่งอ้วน สวัสดีค่ะบรรยากาศดีนะคะเราติดไฟติดเฟยแบบโอ๊ยก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูอร่อยๆนะคะ ข้อยย้านคนเมื่อยแล้วบ่เมียนอนอยู่นี่เด้อ
มันอยู่นี่เลย ไปไม่เอาไว้ดอก
<laughs> ให้ลูกๆเฝ้าอยู่พู้นนอนนี่ไปเลยค่ะ เฮ็ดห้องเทิงๆ
นี่อันเสียดอันที่อันนั้น ที่ตัดออกมันก็มี
เออแม่น จักอัน นี่
10 อัน
ฮะ
10 อัน
10อันยิงลายนี่ได้บ่ซั้นยิงลายจั่งซี้
ยาวๆเลย
เออมันพอดีบ่
ยากอยู่
วัดไปวัดไป
มันขี่รถมาวัดใหม่
60สลับ
บ่เอาบ่ยิงลายตั้งติ
ข้างหลังเสียยังไงล่ะ มันตัดออก60แหมมันบ่ถึงไง คันยิ่งซื่อนี่ได้อยู่ ยิ่งไว้ยิ่งเลื่อยลงไปพอได้
เอออย่างนี้คนน่ะ
เบิ่งนี่ก็ไว้ใส่ของ
เอ้าว่าแม่นสิเอาเจ้าสิเอาแผ่นมาตัดเอาแหมแผ่นละ300นั่นแหม
ยิ่งลง
แล้วแต่ เราประหยัดนี่ล่ะเอาอันนี้ล่ะเอาที่ว่าตัดออกแล้วก็ได้
นี่เด้ ไม่อันนี้ยังบักหลาย
บ่
อืม
บ่หั้นมันเอาตัวนี้ล่ะมันจั่ง
ไม่ยังไหนของนี่นี่
balance เอาตัวนี้ล่ะ เพราะว่าข้างนั้นเราก็สิยิงตัวนี้ไงอันนี้
เมื่อใส่คือมัน
จ้า
เอาตัวนี้มันสิ balance เลยแต่ว่าเจ้าสิต้องหาเหล็กมาใส่อีกเด้หนึ่งเด้นี่ เจ้าสิยิงได้
ไม่ยากหรอกเหล็ก
ต้องเอาเหล็กแปะมาใส่ตรงนี้
ตอนนี้มันเฮ็ดประตูเฮ็ดฮอดที่ดีแล้ว
หือ แล้วแต่
บังไว้จังได๋ฮอด
ก็สิบังตั่ว
แปะนี่เฮ็ดเสา นี่ยาก
เอิ้น
มันสิงามโพด
ว่าดี ดี ขายไปโลดบัดนี้ ข้อยก็ว่ามันเป๊ะอยู่เดะ250นะคะบรรยากาศดีนะคะก็ค่อยๆจัดไปองค์ปู่พญานาคทั้งสองพระองค์นะคะ ก็อยู่กลางบ้านแล้วนะคะ ปู่เพิ่นมาอยู่กลางแล้วเงินก็สิไหลเข้าบ้านเข้าธนาคารพอดีค่ะจากฝั่งนี้มาอยู่กลางบ้านนะคะน้องเคซี่ก็ออกได้มันลงโตลงโตซุอย่างนะจ้ะอาหารตามสั่งเราอันนั้นหลายๆอย่างเฮ็ดไปจ้ะ นี่ มันต้นไม้มันก็โอเคเพราะว่าเราบังไว้ จักหน่อยมันเกิดมันกลายลื่นบ้านเขาอยู่
เกิดจากเรื่องบ้านเขาอะ
มันโคกสีแห่งฟุตบาทพู้นดอกทำมาหากินบ่มีปัญหาดอก อันนี้ก็ทางนั้นบัดนี้ บ่มีเหล็ก
โรงเรียนไอ้แป้มก็ยังอยู่ติดหนทาง
เออมันสิมีเหล็กค้ำบ่บัดนี้ มันสิหัก
โอ้ตัวนี้ก็ค้ำเป็นหยังครับ
มันสิหักเกาะบ่ล่ะ
บ่
ก็สิว่าไปเบียดหักเกาะบ่ได้เดะ
สูงทางน้ำต่อง
วัดมัน90ครับ
ยิงเลยบ่
เอาวัดกัน อันนั้นก็บ่ได้เอามาประกาศ อันนั้นมันก็เตะอยู่นี่มันมีขอดตั้งอยู่
ฮะ
เพราะว่าตรงกัน
บ่ย้านมีคนเบียดแล้วมันหักเกาะหั่นแหม มันหักไวอยู่เดะนี่
ผู้ใดล่ะสิเดียว
ไหว ก็แล้วแต่ดอกหวะ ว่ามันสิมีแนวยึดตรงกลางอีก ว่า
กลางแขก
สรุป ฮะ ก็เปิดแม่ก็เสียบแม่ไฟนั่นดิ แม่น เสียบเลยค่ะ เชิญนะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ชากาแฟ กาแฟสด กาแฟโบราณนะคะ มะพร้าวปั่นน้ำมะพร้าวอะไรเนี่ยนะคะ มีเยอะแยะนะคะ เชิญเลยนะคะวันที่ 28 นี้ส้มตำปลาเผาไก่ย่างลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวหมู โอ๊ย อาหารตามสั่งค่ะ <laughs> มีทุกอย่างจ้า
ตามสั่งบางอย่าง
ตามสั่งค่ะกะเพราหมูไข่ดาวค่ะ
อย่างไรเจ๊
ส้มตำปลาเผาไก่ย่าง
ไปเนาะไป
<laughs> เปิดอาทิตย์ละวันบ่ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดนะคะ ตลาดยามมื้อแลง ตลาดตอนเย็นๆนะคะเนี่ย ตลาดตอนเย็นๆนะคะ ตลาดตอนเย็นๆคนก็จอดซื้อครึกครื้นครึกครื้น นี่ขายผักขายลูกชิ้นนะคะ ของหนูก็จะหนูจะติดไฟสว่างๆเลยค่ะ จะติดไฟสว่างเลยค่ะ ร้านเรามันต้องเป๊ะนะคะ ทำกะโหลกกะลาปลากระป๋องไม่ได้นะคะ
อย่ามาบูลลี่ร้านคนอื่นเลยจ้า
บูลลี่ไปเลยค่ะ นี่นะคะ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ค่ะ น้องสิมานั่งเฝ้าอีหยังคือเบิดแล้ว
เมีย
หญ้าเริ่มป่งอีกแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ เสียมจอบค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ
มาผ่าน
ทำความสะอาดไง
ฉันเป็นคนสวย อันนี้ก็จะเป็นตลาดนะคะ เดี๋ยวเคซี่จะพาเดินไป อยากกินฝรั่งกิมจูค่ะ ตอนเย็นต้องกินฝรั่งกิมจู
บ่แม่นตอนบ่ายใด
ฮะ
บ่ายใด
ไม่ได้อยู่ค่ะ
โอ้ย
เอาหนูไม่ได้อยู่ หนูวนเบิ่งกล้องวงจรปิดแล้วหนูก็นั่งนบหนูอยู่ บ่ายสอง
บ่ายสอง
อืม
แม่เดี๋ยวแม่ก็เลยเบิ่ง
จะมีไปไม่ไปเย็นน่ะล่ะก็อีพ่อแม่ก็อยู่นำกันก็เฮ็ดซอยกัน สวัสดี SC นะคะ นี่คือตลาดตอนเย็นๆนะคะ ไม่มีฝรั่งกิมจูเลยค่ะ ว่าจะกินฝรั่งกิมจู
เอาในร่ม
ยายร่มจากแก้วมื้อนี้ <laughs> นี่นะคะ ตลาดตอนเย็นๆนะคะ ไม่มีฝรั่งกิมจู อยากกินฝรั่งกิมจู เพิ่นชวนไปกินเนื้อย่างอยู่เพิ่นบ่ไปจ้า เพราะว่ามันชินแล้ว ชินแล้วกับการกินข้าว2ครั้งต่อวันนะคะ ถ้ากินแล้วมันรู้สึกมันจะอ้วนก็เลยไม่กินค่ะ
คะ อะไรคะ ปิ้งไก่ไหมคะ ปิ้งไก่ปิ้งตับค่ะ
นี่นะคะ
เอาไปเพิ่นปิดร้านแล้วไม่ไปตะเว้นไปเพิ่นปิดร้านตะเว้น
แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เคซี่ก็ขอลงไลฟ์แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ FC บ๊ายบายนะคะ นี่มีเยอะแยะอาหารมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเคซี่ก็จะเดินไปบ้านนะคะ ต้นแผ่บารมีกำลังจะยาวแล้วนะคะ ต้องขึ้นไปตัดอีกแล้วนะแม่ป่าเนาะ ร่มรื่นนะคะ
ขายมือใด
28ส้มตำปลาเผา ชากาแฟมีหมดนะ มันสั่งกาแฟสดลงแหมไปเครื่องกาแฟแหมเลิศจะตายเด้ ชากาแฟ ขายสุยาอาหารตามสั่งชาเขียวชาเนี่ยเพิ่นให้คนมาสอน ฉันนั่นน่ะเพิ่นให้คนมาสอนสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ นี่ร้านขายผักจ้า ร้านขายผักนะคะ นี่แหละ เคซี่ก็จะเดินไปที่บ้านนะคะอยากให้ FC ได้ดูว่า นี่บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ร้านน้องเคซี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ